สวัสดีครับผมหมอตุ๋ยปศุสัตว์นะครับ วันนี้มาที่บ้านผาตั้งนะครับ บ้านผาตั้งอำเภอเวียงแก่น มาดูนวัตกรรมการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายของคุณพี่อุดมนะครับ เห็นแกคุยนักหนาว่าหนอนของแกเนี่ยขนาดหนาวๆนะครับ นะครับ ยังเลี้ยงได้นะครับ เนี่ยฮะดูบรรยากาศทางผาตั้งนะครับ ผลไม้เมืองหนาว นะครับช่วงนี้หน้าร้อนเลี้ยงได้ครับ แกก็จะเลี้ยงไก่กระดูกดำด้วยนะครับนี่เป็นโรงหนอนของแกนะครับ ที่ได้ไข่หนอนจากหมอตุ๋ยไปนะครับ ดูครับ ออกเป็นตัวเต็มเลยนะครับ แล้วได้ ผลผลิตแล้วนะครับ ดูฮะ ไข่หนอนก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้ละ โอเค เป็นเกษตรกรที่ หัวไวใจสู้นะครับ นะครับ กล้าทดลองแล้วใช้หนอนแมลงวันลายเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไก่พื้นเมือง นะครับ สามารถลดต้นทุนแล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สมาชิกทุกท่านสนใจขึ้นมาเที่ยวทางผาตั้งนะครับ แวะ มาหาพี่ อุดมได้นะครับ แวะมาเที่ยวหาพี่อุดมมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับยูนานนะครับ อร่อยอร่อยนะของพี่อุดมนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาดูไก่ไข่อีไข่อินทรีย์แล้วก็ มาดูวิธีการเลี้ยงหนอนของคุณพี่อุดม นะครับ เพื่อ จะนำไปใช้ ในการผลิต อาหารสัตว์ราคาถูกต่อไปนะครับ ครับผมหมอตุ๋ยปศุสัตว์ตู้ฟักไข่ขนาดเล็กนะครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นขอบคุณมากครับ วันนี้บุกถึงฟาร์มไก่ไข่ของพี่อุดม นะ
ใจ
ไก่ไข่กินหนอน
เมื่อรู้ว่าเธอ ค้นเจอคนใหม่ ผู้ชายแสนดีให้สิ่งที่พี่ให้เธอไม่ได้ ชีวิตเธอคงสุขสบายถ้าได้คนดีอย่างเขาเคียงข้าง จะเข้าไปทาง
อันนี้ไก่โปย
หรือว่ายอมห่างจากเธอโดยดี
เป็นวัด